อะไรคะลูก เออ ไปดูผลงานหนูนะคะ นะคะ ดูค่ะทุกคน ตื่นเช้ามา มาเจออะหยัง บักมะเห็ด นี่คือมะกรูดนะคะทุกคน มะกรูดที่ ไม่ใช่มะกรูดละนี่ทุกคน มะนาว โอ้ นู่นกระถาง เขาขึ้นมานี่ เราเอาวางไว้ตรงนี้ ทำมะนาวแม่ร่วงกระจายไปหมดเลยค่ะ บันเทิงจริงๆ ดีนะมันไม่แกะถุงมะกรูดตรงนี้ ฝีมือใครคะ เอ๊ะ ฝีมือใครคะ ฝีมือใครทำ หนูสองตัวใช่ไหมลูก ไปดูหน้าหน่อย ดูหน้าหน่อย น้ำสดมานี่หน่อย ใครทำ ใครทำ บักห่านี่ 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 อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ความแซ่บของสูนี่นะ แซ่บจริงๆ เลย